สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง สบายดีป้าลุงนะ เร็วๆๆ คนสวย
สบายดีป้าลุง
บอกป้าลุงนะ สิไปไสตอนนี้
สิไปฮับสาววัน
ว่าดังๆ เลยสิลูก
สิไปฮับสาววัน
ตอนนี้เฮาสิไปฮับสาววันกับสาวแสงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเปิดประตูก่อน ลอยมาพี่ลูก สาววันกับสาวแสงกำลังมาสิฮอด ไป ไปพุ้นเร็ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 โมงแล้วเนาะ 2 โมงกว่าแล้ว เพิ่นว่าสิมาแต่ 11 โมง เปิดฟ้าไว้เลยเนาะ คนสวย วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยคะ
และอาบน้ำเอง และใส่สบู่เอง
คุณไม่ทิ้งเหรอ
เออ
ออกไปฮับสาวแสงกับสาววันกันพี่น้อง เห็นเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งเนาะ อันข้าวจี่บักหลายๆ ถุงเลย ข้าวจี่หรือว่าขนมปังเนาะ เฮาสิไปเฮ็ดโฮงทานมื้ออื่น
แม่
ทั้งหมดมี 1,350 ก้อน แต่ว่าของสาวซื่นน่ะมีก้อนหนึ่งเนาะ <laughs> ว่าไป มี 100 ก้อนพี่น้อง โอ้ย ก้อนหนึ่งว่าซั่น มีของสาวซื่นน่ะมี 100 ก้อนเนาะ เพราะว่าเฮาอัน ตามศรัทธาเฮาเนาะ ตามกำลังทรัพย์เฮา ของสาววัน 500 ของอันบ่าวมี 500 กับเจ้าของไผอีก 250
แม่
เห็นเขาเจ้าอันเขียนลงเฟซอันโฮงทานมื้ออื่นก็หลายหลายคักว่ะ
แม่
มีอยู่ผู้แนวนะ
สาววันซื้อข้าวจี่หรือว่าซื้อข้าวจี่ปาเต้
ข้าวจี่ซื่อๆ ลูก ข้าวจี่มาใส่นม โอ้ย ปวดแขนจังเลย นี่มาฮอดแล้ว แต่สุเพิ่นก็กำลังสิฮอดแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นแชทมาบอก
แม่ แม่ซื้อขนมเลยเด้อ
ไม่ค่ะ เป็นหวัดค่ะ กินไม่ได้ค่ะ
มื้อนั้นยังมาฮับ ยังมาฮับแล้วก็
นั่นไง ใช่คันนี้ไหมนะ
ใช่แล้ว
ใช่คันนี้ไหมนะ
แม่แบะน้อย
เขาคือบ่ตีตาเหลียวจ้ะ
แม่แบะน้อย
เออ มามามา ไหนรถสาวแสงกับสาววันแน่เลยนี่ แม่นบ่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว มาฮอดพร้อมกันเลย นั่นไงสาววันสาวแสง ແລ້ວຢ່າໄປເດີ ຢ່າໃຫ້ພໍ່ຕົ້ນໄປຂົນ ຢ່າໃຫ້ພໍ່ຕົ້ນໄປຂົນ. ປາດ ມັນຈັກຖົງ ມັນຂົນມາໃສ່ລົດ ແລ້ວຢ່າມານຳ. ຮະ?
ເຂົ້າໃນຫຼືໄວ້ນອກ?
ໄວ້ນອກນີ້ແລ້ວ ເອົາເຂົ້າໃນມັນບໍ່ເບິດ. ໄປໂລດ. ເມືອຈະເອົາເຂົ້າໃນ. ປ້າ ເຂົ້າຈີ່ພັນປາຍເນາະ. ລອຍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ແມ່ເດີ ແມ່ຊິໄປຂົນເຂົ້າຈີ່ ໄດ້ຢູ່. ແລ້ວໄປຂົນຊະໄປ. ເອົາ ຫິ້ວເອົາຖົງໜຶ່ງເດີ ຢ່າຫຍັບອອກທາງເດີ. ຫິ້ວມາຖົງໜຶ່ງ ຫິ້ວເອົາຖົງໜຶ່ງ. ມັນບໍ່ໄດ້ໜັກ ຫິ້ວເອົາໂລດ. ມາ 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 ມາພີ້. ປ້າ ເຂົ້າຈີ່ 1300 1350 ແຕ່ເຮົາເອົາແບບກ້ອນນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເລີຍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ຖ້າກ້ອນໃຫຍ່ມັນຊິຫຼາຍກວ່ານີ້ເນາະ. ກ້ອນໃຫຍ່ນະ ກ້ອນ 2000 ບໍ່ 2000 ກີບ ແຕ່ກ້ອນນ້ອຍນີ້ກ້ອນ 1200. ລອຍມາພີ້ລູກ ລອຍມາ ຢ່າໄປ. ແລ້ວກໍຫິ້ວໄດ້ບໍ່? ຢ່າອັນນັ້ນຕິ ເອົາມາສີໄຂ່ ເພິ່ນໄປເປີດ <laughs> ຢ່າຂຶ້ນໄປເດີລູກ. ຢ່າມາ ຍິ້ມ.
ແມ່ ນີ້ມັນຄືຕີນ
ບໍ່ຮູ້. ໂອ້ ສາວແສງຊື້ແນວໃສ່ນົມພ້ອມນະ. ແລ້ວຢ່າໄປລູກ ຢ້ານລົດ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຕັມທ້າຍລົດເລີຍ. ປ້າໂທ້ເນາະ ຄັນແມ່ນເອົາກ້ອນໃຫຍ່ນີ້ສວດໂລດ.
ມັນແຟບເລີຍ ມັນໜັກ.
ສັ່ງໄວ້ບໍ່ນີ້ ຫຼືໄປຊື້ລົດ? ຮະ? ໄປ ໄປ ເມືອລູກເມືອ ໄປ ລົງ ພາເມືອຂຶ້ນລົດຊິງ <laughs> ໄປ ໄປ ເມືອຂຶ້ນລົດ ເລັວໆໆໆ. ກັບบ้านกัน กลับบ้านกัน ແລ້ວຊິຂຶ້ນທາງໃດ? ເບິດໄປກາຍເຄິ່ງມື້. ເຂົາຂາຍຫຍັງແດ່ວະ? ເມືອນີ້ຊິອັນເຂົ້າວັດຢູ່ນີ້.
ຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ.
ນ້ຳອີ່ຫຍັງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ ເອົາຢູ່ບໍ່ວະ? ເຂົາເຈົ້າໄປຕັດເຕີຍ. ເອີ ຊ້ຳຊິຂີ້ຝຸ່ນ ເອົ້າ ແມງວັນກໍຍັງມານຳລົດເສີຍ. ແມງວັນໃຫ້ມັນມາ. ປາດ ທັນທີຊິໄດ້ຂີ້ຝຸ່ນແລ້ວ ຟ້າວເຂົ້າໃນປະ ຂົນເຂົ້າໃນລົດ. ທາງເມືອແຮ່ງກະຂີ້ຝຸ່ນ. ເອົາເຂົ້າຈີ່ນະ ພາກັນກິນເຂົ້າແລ້ວນີ້. ເນາະ ມັນຍັງໃໝ່. ໄດ້ບໍ່? ປ້າໂທ້ ຂະໜາດຂີ່ເຂົ້າມາອັນແປັບດຽວເນາະ. ຮະ? ຫຍັງລູກ?
ແມ່ ນົກອີຫຍັງນະສີດຳ?
ແລ້ວລູກ ແລ້ວມັນມາຫາເຊີນກິນໄກ່ນ້ອຍໄດ້ນະ.
ຮະ?
ແລ້ວມັນມາຫາເຊີນກິນໄກ່ນ້ອຍ ເບິດບໍ່?
ແມ່ ອັນສີດຳໆນັ້ນເດ້.
ເອີ ແລ້ວ ເຂົາຮຽກວ່າແຫຼວ.
ມັນມາຫາກິນອີຫຍັງເກາະ? ມັນມາຫາກິນອີຫຍັງ?
ເອົາຂາວໂລດ.
ແມ່
ຮະ?
ແລ້ວນະ ມັນມາຫາກິນອີຫຍັງ?
ກິນໄກ່ນ້ອຍ ກິນໄກ່ນ້ອຍ.
ເສື້ອຂຶ້ນທຳໄມ?
ໄປ ໄປ ນຸ່ງເອົາເສື້ອແຂນຍາວລູກ. ລອຍຂີ່ລົດໃຫຍ່ນຳພໍ່ຕົ້ນເດີ ແມ່ຊິຂີ່ລົດຈັກກັບສາວແສນສາວວັນ.
ฮะ สิเมือบ้านเลยได
สิเมือขี่รถไฟฟ้า เมือเอาบุ
ก็เมื่อไปบุญเลย
<laughs> เดี๋ยวอัน บ่าวต้นกับ อีลอยสิขี่รถใหญ่เมือเนาะ เฮาสิขี่อัน รถจักร แล้วก็สาวแสงกับสาววันก็สิขี่รถจักร แล้วชวนสาวแสงไปขี่รถไฟฟ้าแหละ ฮะ
ยกล้อเลยแหละ
<laughs>
เอาให้โตขับไปหาสิทอดเด้อ เจ้าขับเดี๋ยวข่อยสิทอดนำหลังเด้อ จับแยก จับแยกกันอยู่
ฮะ
เจ้าเป็นคนขับ
ไผ
บ่เก็บ
เอาเข้าอยู่บ่
เอาหาข้อหาพอดี
ไผสิหา ได้หนีบเข้าคือเฮาเฮ็ดนั่นเด้ เมือจ้า สิเข้าตลาดบ่
จัก กำลังคิด แต่ว่าเงินน่ะเบิดแหละ
เข้ารถเฮาตำรวจลัดได๋
มันมีตำรวจบ่ล่ะ
ในป้อมนั่นเด้
มันมีทางหลีกบ่
บ่ คันเข้าก็ต้องเอารถใหญ่เข้า
แบบใด
เข้ารถใหญ่ก็บ่เฮิงดอก แป๊บเดียว
คือสิไปซื้อ
เอาคิดเร็วๆ หากรถใหญ่ รถจักรเฮานี่มัน เพิ่นควักเอารถใด
โอ้ แพงเลยวะ บ่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานนี้
อยากไปซื้อหยังให้นี่นะ ข้าวเปียกก็บ่ทันได้ น้ำก็บ่ทันได้
เออ ข้าวเปียกมันซื้อไปถวาย
นั่นแหละ แถวบ้านเฮาผัดแพง
ถุงเท่าไหร่
บ่ฮู้
อยู่เฮือนอาจารย์นะ ถุงละ 25 บาท
อยู่ปากซอง 18,000 บ่
บ่ฮู้ว่าสิไปซื้อหยัง แต่ว่าจะคิดจะขี่รถเข้าไปเลาะๆ เพื่ออะไร เฮาสิเอารถไปก็ได้
ป้อมอยู่ในหว่างใดวะ
เขาลัดฮอดจักโมง
4 โมง 5 โมง
นั่งขาให้มันฮอดบ่
<laughs>
ตอนนี้มันกำลัง 2 โมง 3 4
ฮะ ฮะ จัก มันมีทางลัดอยู่สะ ทางหลีกอยู่
บ้านอาจารย์เนี่ย
ป้า <laughs> ซ้ำเมือแล้วก็ลบมา
หรือว่าหาเขาเลิกแล้วก็ 4 โมงเขาก็เลิก
คัน 4 โมงเลิกบ่ เอาข้าวจี่ลงมาปาดขายก็ได้
ปาดข้าวจี่บ่ ช่วยไปหลอดใส่
ให้เราไปรถ
ເຮົາຖ້າໄປເລາະປາກຊ່ອງ ປະມານຕຳຫຼວດເຂົ້າ.
ໃຫ້ມີແຊງເມືອກ່ອນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ອັນຊິປາດອັນນີ້ເນາະ ປາດເຂົ້າຈີ່ຖ້າບໍ່?
ຊິກິນກ່ອນເດີ.
ແມ່
ຮະ ຊີມ
ກິນ
ຂີ່ລົດຈັກແນວໃດ ມັນຂີ້ຝຸ່ນ ຈັກໜ້ອຍບໍ່ສະບາຍ ມື້ແລງບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດຊິງ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດໄຟຟ້າຊ້ຳ.
ຂ້ອຍກັບແມ່ເຈົ້າຊິໄປຫາເລາະເຈົ້າເມືອງກ່ອນກັບພໍ່ ດຽວເພິ່ນໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່ຕະຫຼາດ. ໂອ້ຍ ອີລອຍມັນຂີ້ຝຸ່ນລູກ.
ມັນຂີ້ຝຸ່ນ ແລ້ວກໍເມືອກ່ອນກັບສາວແສງ ໄປເອົາເຂົ້າຈີ່ລົງຢູ່ໜ້າໄອ້ທຳ.
ໄປນຳສາວແສງ.
ເມືອລົງເມືອມີແສງແຫຼະ ເມືອບໍ່? ຖາມ ແຊບຢູ່.
ນົມເດ້ຊະ ເຮົາຊື້ແຫຼະ.
ຢູ່ບ້ານ.
ແຊບຢູ່ ລະວັງເຈັບຄໍເດີ.
ລອຍເປັນອະໄລຈະແຊບຢູ່.
ເອີ ມັນໜ້ອຍ ມັນໃຫຍ່ລື່ນກັນແຮງເນາະ 1,200 ກັບ 2,000.
ເລີຍກິນເຂົ້າຈີ່ໃສ່ນົມແດງເພິ່ນເນາະ.
ຈັກແຕ່ຍັງນ້ອຍນະ ຊື້ຢູ່ຄູ່ມື້ ອັນຊື້ລົດຕະຫຼາດນະ ມັນຊິຍ່ອຍແລ້ວ <laughs> ຂ້າງນັ້ນ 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 ຍ່ອຍແລ້ວ.
ຕະກີ້ຊື້ ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ. ຕະກີ້ແຊບໆເນາະ.
ໂອ້ ໃຫ້ນ້ອງເງິນ 1,000 ກີບ ຄັນຊິຊື້ແນວອື່ນມັນກໍບໍ່ອີ່ມ ຊື້ເຂົ້າຈີ່ກ້ອນໜຶ່ງ.
ຂ້ອຍຕັດໄວ້ ມັນບາງ ແຊບຢູ່.
ແລ້ວເມື່ອກ່ອນມັນເປັນຂີ່ລົດໄຟຟ້າເດ້ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຂີ່ຖາມແມ່.
ນັ່ງງາມ ນັ່ງງາມ
ນັ່ງງາມ.
ເມືອຕາມລາງ ຂ້ອຍຊິເມືອກ່ອນ. ມັນຄ່ຳ.
ລົດໄຟຟ້າກໍຊິປິດປາ.
ມັນຊິເຈັບ ຄົນໄປຫຼາຍ.
ແມ່ເຫັນເຂົາຂີ່ເດ້. ເຫັນ
ເປັນຫຍັງເຂົາຄືເປີດຕອນເຊົ້າ?
ເອີ ມັນບໍ່ແດດ ມັນເດິກແລ້ວ ເດັກນ້ອຍຢາກນອນແລ້ວເຂົາກໍປິດ. ເພາະລາວໄດ້ນອນເດິກ ເຮັດກໍບໍ່ທັນ. ຍາກແຮງອີ່ຫຼີ.
ພໍຕົ້ນຫັ້ນຕິນອນເຫິງ.
โอเคจ้าทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไป
ที่บ่ได้ถ่าย
โอเคจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีจ้า
สบายดีเด้อ
พากันนั่งอยู่นี่แหละจนฮอด4 โมง
ถ้าอยากรถข่อยมาอีกแล้ว